อันนี้ภูเขารอบภูเขาภูห่านครับ
บ้านฉัน
นี่แหละภูแท้ๆเลย
เห็นไหมคะ เห็นภูคะบ้านฉันอยู่ตีนภู บ้านฉันอยู่ตีนภูจ้า
นี่อบตอยู่นี่ นี่ศูนย์เด็กเล็ก
บ้านเกิดในดง
นี่ศูนย์เด็กเล็ก เอาเปลี่ยนเวรยัง
ตำบักกอให้เขากิน
มันมีรัดเปลี่ยน โอ้โห
โอ้
เอาอะไรกิน
เฮ็ดหยังยาย เออ มา
ไปบอกเราเอิ้นเราไปเล่นน้ำ
หยิบ หยิบเอา หยิบเอาเลยแม่
เอิ้นเราไปเล่นน้ำแน่หมดเลย
มือแรงไปเล่นน้ำในเด้อ ออกเว้นจากโมง ไปเด้อที่ท่าที่ท่า เฮ็ดหยังกิน เออเออ เตะ